มอสแฉพชร์ชงเต๋าให้บอย อย่าเอามอสเกเร อ้อมยิ่งกว่าคู่ชีวิตกุนซือเกม มอส ปฏิภาณเปิดใจในตีท้ายครัว เผยเรื่องราวในวงการบันเทิงตั้งแต่วัยรุ่น จนตอนนี้มีภรรยามีลูกสาวน่ารัก ทั้งน้องสโหน่น้องสวรรค์ โดยมีเซอร์ไพรส์พจน์อานนท์ผู้ชักนำเข้าวงการ ขณะมอส ย้อนอดีตเด็กช่างเรียนที่อุเทนถวาย พี่พจน์หวิดโดนมีดแทง กลุ่มเพื่อนมอส เห็นเดินลงบันไดเลื่อนมาบนคลองหลายรอบ เพราะอยากได้เบอร์มอสพาเขาวงการขณะที่มอสเด็กช่างอุเทนถวายอยู่กับกลุ่มเพื่อน เห็นพจน์ใส่เสื้อเชิ้ตขาวกางเกงยีน คิดว่าอริต่างสถาบันจะมาหาเรื่อง พจน์วิดีโอคอลแล้วเหตุการณ์กลัวเหมือนกันก็เพราะเด็กช่างกลจิกโกเราก็ไม่กล้า ให้คนไปขอเบอร์มา ได้เบอร์ก็คุยกับพี่สาวมอสก่อน มอสก็มาทำงานด้วย มอสสมัยโน้นกับสมัยนี้คนละเรื่องเลยนะ ความจริงเต่าหัวโจกมันเหมาะจะเป็นของมอสมากกว่ามอสเกเรอันดับหนึ่ง หัวโจกตัวนำอันดับหนึ่งไม่ว่าเรื่องผู้หญิงเรื่องเที่ยว มอสมีวันนี้ได้ มอสประสบความสำเร็จตลอดชีวิต ดีใจในความสำเร็จ ถึงมอสจะเกเรยังไงตอนเด็กๆ แต่มอสก็ไม่ทิ้งงาน เที่ยวก็เที่ยว เพราะเป็นวัยรุ่น เขาเป็นคนรับผิดชอบงาน ทำให้เขามีตรงนี้ถึงทุกวันนี้ เขาตรงต่อเวลาเขาฟังผู้ใหญ่ โดยมอสถึงกับจำฝังใจ เมื่อนึกย้อนอดีตว่าตอนถ่ายแบบกับพี่พจน์ พี่พจน์ให้มอสแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ให้เต่า สองพัน แถมแชร์ต่อพี่พจน์พาเต่าไปให้พี่บอยถกลเกียรติ เจอพี่บอยบอกจะเอามอส พี่พจน์บอกอย่าไปเอามอสเลย มันสกปรก มันเด็กช่าง มันสกปรกเกเร เต่าเนี่ยเด็กเทพศิรินขาสั้น ยิ่งกว่าคู่จิ้นคู่ชีวิต อยู่ในทุกช่วงชีวิตอ้อมสุนิสา ไม่มาไม่ได้ โผล่เซอร์ไพรส์ พร้อมเผยถึงมอส เวลาทำงานด้วยกันคือความไว้ใจ ถ้าเกิดอะไรเขาไม่ทิ้ง ไม่ใช่เขาไม่ทิ้งเพราะว่าห่วงงาน แต่เขาไม่ทิ้งเรา เขาไม่ได้ห่วงงาน แต่เขาห่วงเรา ถามอ้อมว่าอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมอสตั้งแต่แรกจนมีครอบครัว มอสยอมรับว่าอยู่ตลอด ตอนทะเลาะกับเกมภรรยา อ้อมคือกุนซือ ขณะที่อ้อมช่วยเสริมว่า ส่งข้อความแทนมัน มอสย้อนถึงความรักกับเกมภรรยา ตอนนั้นเกมอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วัยรุ่นกำลังเหวี่ยง เราจะ สามสิบ แล้ว ด้านอ้อมรีบแย้งปัญหาไม่ใช่น้องเกมเหวี่ยง มึงอะไม่รู้เรื่อง น้องเกมเขาเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผล ตอนเกิดเรื่องเราอยู่ร้านทำผม มันโทรมาถามว่าเกมไม่อ่านข้อความ ถามว่าส่งอะไรไป เป็นกูก็ไม่ตอบ อ้อมก็ส่งข้อความไปว่าให้ตอบแบบนี้ พิมพ์แบบนี้เขาจะได้ตอบ ซึ่งมอสก็ยอมรับ เพื่อนเขาเข้าใจผู้หญิง เราหยาบเอง คุณพ่อลูกสอนยังย้อนเล่าเหตุการณ์ เจอคนส่งตุ๊กตาฟางมีเข็มมาให้จากอุบล พร้อมจดหมายถ้าไม่ส่งเงินห้าร้อยมาให้ จะทำให้ปวดแสบปวดร้อน แม่เป็นคนเปิดของทุกอย่างให้ เพราะแม่จะจัดการให้หมด พอแม่เห็นด้วยความเป็นแม่ไปอุบลเลย เอาตำรวจไปเลย มารู้อีกทีแม่ไปแล้ว เขาจะทำอะไรแม่หรือเปล่า บอกแม่ไม่ต้องสนใจก็ได้ แม่บอกไม่ได้ต้องไปถึงที่ บอกหนูทำแบบนี้ไม่ได้ มาทำกับลูกแม่แบบนี้ ด้วยความเป็นแม่เราก็ขำ แต่วันที่เรามีลูกเราก็เข้าใจเลยนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ